นี่ฮะดูนะฮะ ดูนะฮะนี่คือวิถีภูธรอีกแบบหนึ่งนะฮะที่ผมฝันใฝ่อยากจะทำนะครับอยากจะได้นะ ตอนนี้ก็จะมาดูกันนะครับผมวอน วิถีภูธรกับวอนกำแพงนะครับลองมาดูนะ นี่นะ คนเราอย่าไปคิดว่าอยู่เมืองหลวงแล้วจะมีความสุข ต้องไปทำงานหรูหราทำเงินเดือนทำอะไรมีความสุขไม่ใช่นะ บางทีเรามาอยู่อย่างนี้นะฮะ นี่ครับความสุขที่แท้จริงบางทีเราสามารถหาได้ที่บ้านเรานะครับ ไม่ต้องไปขวนขวายไม่ต้องไปตะเกียกตะกายอะไรมากไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะครับ ตอนนี้ผมระแวงหมาเจ้าตัวนี้อยู่นะที่พยายามถ่ายมันอยู่นะว่ามันจะเล่นผมหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ อยู่บ้านตื่นเช้ามามีความสุขเล่นกับหนู นู่นฮะเพื่อนผมก็เล่นกับหนูอยู่ตรงนู้น วิธีภูธรมาแล้ว <laughs> ดูฮะนู่นฮะ นู่นฮะตัวใหญ่ฮะดูฮะดูฮะ เดี๋ยวดูนะนู่นตัวใหญ่มากครับ ตอนนี้ผมระแวงไอ้เจ้าดำที่อยู่ข้างหลังผมครับ นี่ครับดูหนูฮะดูหนูคนนะครับ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ ดูนะครับ
จับได้จับได้
ไม่กัดฮะ น่ารักมากเลย
เสียวจับ
ระแวงนะฮะจับไปสั่นไปนะฮะฟังจากน้ำเสียงผมก็น่าจะรู้
เสียว
เสียงสั่นเครือมาก ดูนะ นี่นะครับ ทุกวงทุกบ่อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาเริ่มอย่างนี้ฮะ นี่ฮะนี่เขาทำงานอยู่ที่บริษัทนี้นะครับดูนะ นี่เขารักบริษัทมากเห็นไหม คือเขาจะต้องการเอาเนี่ยใช้ทุกอย่างของบริษัทฮะ คือนะครับ บริษัทเป็นผู้สนับสนุนใหญ่นะฮะอย่างเป็นทางการนะฮะ มีน้ำบ่อไว้ปลูกพืชปลูกผัก ทำไร่ทำสวน ไม่ต้องพึ่งพาดินฟ้าอากาศอย่างเดียว เราสามารถลิขิตเองได้ในบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องหาวิธีผมก็จะนี่ฮะมาดูงานฮะ มาศึกษาดูงานฮะเดี๋ยวจะมา ดูว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างนี่ก็จะเป็น ฟาร์มหนูนะครับ ที่เขาเลี้ยงไว้ฮะนี่ก็จะเป็นหนู นะ ที่ในวงบ่อในนี้ก็จะเป็นหนูล้วนเลยนะฮะ นี่นะฮะดูนะฮะ นี่นะครับ นี่ก็หนูนะครับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ้างอะไรบ้างแล้วก็ทำนะ นี่นะวิธีการให้น้ำ การนั้นเขาก็จะใช้ขวด นี่นะครับ นี่ฮะ แล้วด้านในก็จะเป็น นี่นะฮะ นี่ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ ตัวใหญ่แล้วนี่ที่กินน้ำของหนูนะครับ
โน่นาผัดเผ็ดบ่ละคน
ฮะ
สั่งได้ก็
ยังนะ
มีเมนูโน่นาผัดเผ็ดบ่ละสั่งได้ก็เนี่ยเหมือน
นั่นเลย
เอ้ย
โอ้โหตรงพื้นก็ยังมากล้ากินเลยดิ เดี๋ยวเขาวายนี่
โน่
นี่นะฮะ ดู นี่ครับดูหนูนะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นหนูทั้งหมดนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นหนูทั้งนั้นนะครับ เขาเลี้ยงไว้นะฮะ ไม่ต้องกลัวฟาร์มที่สะอาดครับ หนูที่ เลี้ยง รับประกันความสะอาดฮะ นี่ฮะ ต้องทำน้ำของเขาเข้าไป เอาหนูหายครับ บ่อนี้หนูหายฮะ ใครขโมยไม่รู้
เรียบร้อยไปแล้ว
<laughs> นี่นะ นี่เขาเป็นนายช่างนะครับ ทำทุกอย่างฮะ ทำเองถ้ามีเวลานะฮะ นี่ฮะ ถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปแล้ว นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นหนูนะหนูรุ่นฮะพอตอนนี้ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับเนี่ย รุ่นนี้ก็กำลังอร่อยฮะ ไม่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดไม่ว่าจะเป็นแต่ถ้าเป็นอบโอ่งจะโตกว่านี้สักนิดนึง หนังจะกรอบนะครับ ตอนนี้ผัดเผ็ดน่าจะอร่อยคั่วแห้งนะ พริกแกงทั้งถึงนะ กระชายพริกไทยอ่อนใส่ให้ครบนะครับ ผัดสับ คั่วให้หอมโยนให้หมาแดกนะฮะ ไม่รู้เสียเวลาทำทำไมนะนี่นะนี่ก็เป็นนะ บ่อที่เขาทำไว้นะครับ ดูนะฮะ ตอนนี้ผมก็จะมาศึกษาดูงานฮะ ตอนนี้ผมเป็นน้องใหม่ฮะในระบบพวกนี้ คนเราต้องเรียนรู้ครับ ความชำนาญแต่ละด้านของคนไม่เหมือนกัน เราต้องศึกษา เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆมากขึ้น นี่นะฮะนี่ก็ฟาร์มเพื่อนผมนะครับ ต้องการหนูมาสั่งซื้อได้นะครับ โลละ150 บาทนะฮะ นี่กันเองนะฮะแต่ถ้าคนอื่นก็โล150เหมือนกันนะ
หากันได้ไงวะ
นะครับนี่นะระบบวิถีชีวิตอนาคตเขาจะเกษียณอายุการทำงานประมาณอายุ50ครับตอนนี้อยู่ที่40อีก10 ปีเขาก็จะลาออกจากการทำงานนะ เขาก็จะมาอยู่บ้านนะเขาได้ทำไปทุกอย่างแล้วตอนนี้ผมก็จะคิดเหมือนเขาครับผมก็เริ่มฮะ เขาเริ่มจาก
ทุกอย่างต้องมีจุดเริ่มต้น
มันต้องเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่อย่าเริ่มใหญ่แล้วมาหาเล็ก เพราะมันต้องโตมันต้องเริ่มก่อนนี่ยังแยกไม่ออกเลยหนูตัวผู้ตัวเมียเป็นไง <laughs> ที่มาจะมาดูว่าหนูตัวผู้เป็นยังไงหนูตัวเมียเป็นยังไงผมได้ผสมได้ ตอนนี้ผมน่าจะเอาตัวเมียกับตัวเมียผสมพันธุ์กันอยู่ <laughs> ไม่รู้มันจะออกมาเป็นตัวอะไร <laughs> นี่ฮะโอ้โหนี่หนูอบโอ่งตรงไซส์นี้เลยครับนี่ฮะไซส์ใหญ่นี่หนูอบโอ่งฮะไซส์นี้ไซส์นี้ ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณตัวละประมาณ8ขีดฮะ7 ถึง 8ขีดนี่ก็อยู่ไซส์ประมาณสัก4ขีดหรือ ประมาณ4ขีดได้ ฮะนี่อบโอ่งต้องไซส์นี้เลยครับ หนังก็กรอบหอมอร่อย เดี๋ยววันไหนผมมีเวลาผมจะสาธิตการอบโอ่งให้ดูนะว่าหนูอบโอ่งอร่อยแค่ไหน นี่เป็นอนาคตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
ตัวผู้
กัดบ่
เห็นบ่
อ๋อกระโปงยังไง
โคกใหญ่อยู่ในเห็นบ่
อ๋อ
นี่
กัดบ่เนี่ย
นี่มันจะไปตัดเพื่อน จับได้เออ
นี่นะครับหนูนะครับ มันบอกไม่กัดนะครับแต่ผมก็ ไม่ค่อยไว้ใจมันเท่าไหร่ ดูนะดูตัวนะครับเทียบกับแขนผมนะครับ
อืม
แขนผมคือแขนเว่อร์ๆแล้วใหญ่เว่อร์ดูนะ โอ้ตัวเท่าแขนผมครับ นี่อนาคตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ หนูกระป๋องนม
อันนี้ก็ตัวผู้
โอ้ ตัวนี้ตัวโตครับดูฮะ ดูฮะมันขู่ฮะ ลองฟังเสียงครับ มันบอกจับได้ครับแต่ผมไม่กล้าจับครับ <laughs> ตัวผู้ฮะตัวใหญ่มาก
เจ้าของยังไม่กล้าจับเลยครับ
ตัวใหญ่เวอร์ <laughs> เจ้าของยังจับหางเดียวเลยครับตอนนี้ นี่ฮะเจ้าของฟาร์มหนูนะครับ นี่ฮะสนใจติดต่อได้นะครับติดต่อผ่านผมได้ฮะเดี๋ยวผมจะกินหัวคิว
นี่ตรงไหน
อ๋อ
เห็นปะนี่ นี่มัน
อ๋อหูอยู่ตรงนี้เลยนะ
เออเนี่ย
อ๋อนี่ตัวเมียนะตัวเมียจะมีรูตรงนี้เลยนะครับ
อืม
ส่วนตัวผู้ก็จะเป็น อ๋อกระโปรงกับลูกใหญ่เนี่ย
เออ
ลูกใหญ่ตรงไอ้แจ็คตูดเลยนะแต่นี้บ่มีนะ
เออ นี่ก็มี
อ๋อ โอเคโอเค อีกตัวหนึ่งตัวเนาะ
อันนี้ตัวผู้
โอ้อ๋อนี่ตัวผู้ฮะ
อืม
อ๋อตัวผู้ก็จะเห็นชัดหูตรงจริงบ่มี ตรงบอกกับมีกระโปรงปุ๊บ
บ่มีนะเห็นไหมล่ะ
ตรงจริงเออ
เออนี่หูโคก
อ๋อโอเคนะตอนนี้ผมกำลังดูตัวผู้ตัวเมียนะครับ นี่ฮะ อนาคตฟาร์มผมก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ แต่ตอนนี้เอาไปก่อน20ตัว ดูเลี้ยงแค่20ตัวให้มันรอดก่อนนะ นี่ฮะโอ้พอมาดูของเขานี่ดูผมไม่ได้นะครับเพราะผมตัวใหญ่กว่านี้โป้งนิดนึง ของเขานี่เท่าขาแล้วฮะ สักวันสักวันแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
อันนี้ผสม หนึ่งต่อสอง
ตัวผู้สอง
ตัวผู้หนึ่งตัวเมียสอง
ตัวเมียสองอ๋อ ผมต้องไปอย่างนี้เลย
นี่รอ
สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับวิถีภูธรวรกำแพงครับผม สวัสดีครับ